เออเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ยังอยู่
ตั้งแต่กันได้เอา
เมืองดานังคือเก่าครับ บ่ทันได้ไปไสมาไส <laughs> มังบ่ทันกลับ
กินหอยมาหน่อย
ครับคลิปนี้ยัง หากินหอยริมข้างทางพี่น้อง อยู่เมืองดานัง เวียดนามคือเก่านะครับ มาเบิ่งหอยพี่น้องหอย
เพิ่นเพิ่นในหอย
ฝนตกลิ้นครับพ้องกันพี่น้องฝนค่ำนะ เบิ่งในหอยนะพี่น้อง หอยหลายแนวหลายอย่างเด้อ
กิน
อันนี้
กินน้ำใส่เขาใส่
นี่ละเขาแรงเขาแรง
กินน้ำปังเขาใส่
อันนี้จะเป็นขนมปัง
ก็แล้ว
แล้วคนอื่นนี่อย่าง
เจ็ดโกโด
ขนมปังบ้านเพิ่นบักโกโดบักโกโด
ขนมโกโด
ขนมปัง เพิ่นเอามาให้กินกับหอยพะนะพี่น้องมีกับ
โกโด
น้ำจิ้มอยู่ เนี่ย บรรยากาศ ลูกทุ่งลูกทุ่ง ลูกทุ่งเมืองดานังพี่น้อง
เอาป่ะนี่
เนี่ย
เปล่า
นั่งชิวๆริมถนนพี่น้อง มันเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่พี่น้องน้ำจิ้ม
เอาใส่กับข้าวหมู
จิ้มแบบเนยบ่ครับ อืม อืม ครับพี่น้อง
กินบ่อาปากคนมากหอย
เป็นมันๆ
หอยหอยหอยข้างหัวมาก เดี๋ยวนะผมว่าหน่วยไง หน่วยไงสิเนาะขอปาก เขาสั่งมาว่า กินเอาว่า
จิ้มจิ้มเป็นอัน
โลกอะไรบ่โลกหกบาท
ขนมปัง
เขามาขายหก เอาสั่น
ขนมปังจิ้มจิ้มเนย
แม่บ่แถมใส่ละตังค์หมดหมดหมดตั้งแต่
อืม อืม
โอ้ผมฟัง คือเยอะแค่แสบดีเนาะ แค่ย่ำเก็บเห็ดย่ำเสาเนาะ
กินหอยหมดความ
กินจิ้วๆข้างทาง
แล้วเก็บคือคือแต่
อืมเป็นหอยอย่างนะ
กินกับนมข้นเนาะย่ำเสาแค่เนาะแสบดี
นี่ก็หอย แบบ
เนี่ย
หอยแมงภู่อะ หอยแมงภู่นะพี่น้องเนี่ยนะ เนี่ย หอยแมงภู่ ดานัง อืม แซ่บแซ่บ
ส่วนคุณน้ำ
ใช่ไหมขยะ
พูดพูดเจ้าตั้งกันได้ก็
อยู่บ้านไหน
จ้ะตักสดแบบนั้นล่ะ
เอาส่วนตัวเอาส่วนตักเอาส่วนตักเอาส่วนตัก
อันนี้หอย
แซ่บดี
คือยังหอยเล็บมากอัน
ใส่ส่วนเข้าไปแบบนี้
เขียนลำปลาบ้านเฮานี่ไหม เนี่ย
แต่บ้าน
คล้ายๆหอยเขียนลำปลาบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ
แซ่บแซ่บ
อืม
พี่
น้ำแซ่บเด้อ
อืม คือยังหอยเขื่อนลำปาว
ตักเลย ปล่อยเลยเนาะ
คือหอยเล็บมาบ้านเฮานี่แหละ
ไปเที่ยวบ่ได้เบอร์ผู้สาวจะ
อืม
บ่ได้เลยติ
อืมเอา
อืมคือคือคือ
เอา
แซ่บ
ไป
ไหวไหวเขา
เอาไป
แก้มขนมปัง
ตัก
เอาไปอยู่เกาหลี
พี่น้องข้าง <coughs> ริมทาง ฝนตกลิ้นพร้อม <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศฝนตกลิ้นนี่
กินบักโกโดวะนี่มีบักโกโด
ทีมงาน หลายคนอยู่ ขนมปังไงเพื่อน <laughs> เอา คลิปนี้พา เพื่อนๆพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ กินหอยริมข้างทางนะครับ
ตั้งแต่นี่สุดเอา
เมืองดานังเวียดนามพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้แสน ชาแนล เด้อพี่น้องครับผมขอบคุณขอบคุณผู้ที่เขามารับชมนะครับผม
แม่หอยนะคุณแม่
อืม
นะครับพอรู้เรื่องแห่งฝั่งผ่านนะครับผมเนาะ
เดี๋ยวหลอดเนี่ย เดี๋ยวหลอดเนี่ย
เฮา
นะครับ
จริงๆแล้วเฮาต้องได้สดน้ำแบบ
พอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะ
มันจะไปกินแบบนั้นมันเมีย
อ่าคลิปนี้ลาไปก่อนไปกินก่อนพี่น้อง
ต้องเอาแบบนี้ก่อนก็
กลางสายฝน ครับสวัสดีครับ
หอยแต่หอยเนาะ